สวัสดีครับผมวันนี้มากับเชฟรักครับผมวันนี้มาใส่บ่วงครับ นี่
บ่วงบ่วงคือหยัง
ใส่บ่วง
ที่บอกบ่วง
ไม่กายสิทธิ์ด้วยเนี่ย ไม่จะได้มาบ่เป็นไม้ธรรมดา เพราะว่ามันเป็นไม้หักงางแต่ต้นมันยังเป็นเป็นอยู่ แต่ตอนนี้มันแห้งไปแล้ว โอ้ยามยามยามมายามเนี่ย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 ความ
มีไม้พร้อม
โอ้ยเด็กเด็กหน่อยไม่รุ่นรักเหรอ ทางว่าตัวเปล่ามายาม
เห็นมีห้อยเลือด
ให้เบิ่งอีก มันก็มันสิหมานบ่ครับมื้อนี้มันสิหมานบ่ไปเรื่อย แต่เว้นก็คำลงคำลง
รอได้คอนเทนต์อยู่
เออ
พักกันแย่งบ่เนี่ย
ใส่ โอ้ยบ่แม่นเกินพักปอดนะ
แย่งกับดอกสีม่วงบ่
เขาก็แห้งกับดอกสีม่วงตัวหอมๆตัว มันจะคือบ่เนาะมื้อแลงกับข้าวแลง มายามบ่วง วัยรุ่นมาหาลักบ่วงกัน ใช้แล้วใช้ไว้นี่เด้ออันหนึ่ง นี่นี่เป็นไงมึงกันน่ะ
ไปแล้วเห็นตรงห้อยเลือดพุ่นน่ะ
โอ้ย
นี่มีห้อยเลือดอยู่นี่
ตายว่าแล้วมันดินแห้งเลยหัดคอ
ไป
โอ้หอมต่อเฟียง เอาไฟจูดงั้นวิธีใหม่ดีนะ <laughs> เขาให้จับกันอยู่ได้จูด โอ้ เอาเขี่ยแสนสันมาเอานี่อันนึงอ่ะ เนี่ย นี่ความ เฮ้ เฮ้ เห็นแต่ทาง โอ้ยทางมันเป็นทางลาดยาง ตัวนี้ทาง
รถ
ไปแล้วเด้เด้เนาะทางเรียนยังเรียนอยู่เด้นี่ มาหากินข้าว
ปรับทางไหนเสีย
บ่จะทางไหม ช่วงนี้เบิกงบยาก ปีหกหาปีงบประมาณหกหาได้ใช่ไหม บ่คือบ่คือตามหลังดอกบ่คือ ใส่ไปหาสิบกว่าหลังบนข้านยาง ใส่ไปใส่แนวบ่ยังจื้อบ่ได้เลย นี่แนวกินแรงหกโมงสุก หลายคนอาจจะถามว่าคือมีม่วงสุกยามนี้ ก็ตอบง่ายๆล่ะไปลักมา สิยากยัง
เงินศูนย์บาทบอกเลย
<laughs> ต้นทุนเท่ากับศูนย์ แต่ผลกำไรนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยหาหนูหาหยังกับประมาณเกี่ยวเขาแล้วไม่ไหม พุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศเนี่ยมาแรงท้องฟ้าแจ่มใสขาวสะอาดจานพัน ต้นไม้เขียวก็จีรอบข้าง เป็นแต่หาเห็ดดีแท้ฟ้านี่ ฟ้ายุค่า ไปนะบรรยากาศหาเห็ดคมก็สิดี แต่บ่กินดอกของบ่มีเลือดมีอย่างกินแล้วบ่มีแฮมีแห้ง หากินหนูกินไก่มันมันสิแซ่บ
เป็นเทวา
สรุปว่ามื้อนี้บ่หมานบ่หมาน ก็สิบ่หม่มมาม่าแหละมื้อแลง กินมาม่า <laughs> โอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็โอ้บรรยากาศดีเว้ย เอาซ้ำนี่แหละ ตะไคร้ตะไคร้เอาไปใส่หมกหนู
มันไปหอมมันก็งามแต่
ตะไคร้หอมเลย ว้าว เอาซ้ำนี่แหละไปแล้ว